ต้นกระท่อมอายุเกือบ10 ปีถูกตัดโค่นทำลายหลังตำรวจสวัสดิภาพเด็กและสตรีนำกำลังเกือบ30 นายปรูผมเข้าตรวจค้นบริเวณชุมชนริมถนนมอเตอร์เวย์ชุมชนสุเหร่าที่ลอหลอแงะย่านสะพานสูงหลังได้รับแจ้งว่าชุมชนแห่งนี้ลักลอบปลูกต้นกระท่อมและจำหน่ายใบกระท่อมให้กับวัยรุ่นทั่วไปเพื่อนำไปผลิตยาเสพติดประเภท4 คูณ 100และข้างหลังผมนี้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับก็พยายามที่จะใช้เลื่อยนะครับทำการเลื่อยเพื่อที่จะทำลายต้นกระท่อมนะครับต้นนี้ทิ้งอยู่นะครับโดยจะเห็นได้ว่าจากลักษณะของลำต้นแล้วค่อนข้างมีขนาดใหญ่อย่างน้อยอายุในการโตขึ้นมาก็น่าจะ10 ปีและที่สำคัญนะครับต้นกระท่อมที่ทำการมาทำการตรวจค้นในวันนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ภายในบริเวณบ้านของประชาชนที่อยู่ที่นี่แต่จากการสอบถามไม่มีใครยอมรับนะครับว่าต้นกระท่อมเหล่านี้เป็นของผู้ใดมาปลูกไว้ซึ่งตรงนี้เองตำรวจจะได้ต้องมีการขยายผลนะครับเพื่อสืบหาเจ้าของใบกระท่อมตามข้อมูลที่ได้รับแจ้งนะครับว่ามีการลักลอบขายใบกระท่อมให้กับกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่บริเวณแถวนี้ครับ โดยทันทีที่ถึงเป้าหมายตำรวจได้กระจายกำลังเข้าปิดล้อมพื้นที่โดยรอบชุมชนซึ่งพบว่าเกือบทุกบ้านจะมีต้นกระท่อมทั้งชนิดก้านเหลืองและก้านแดงปลูกอยู่เป็นจำนวนไม่ต่ำกว่า 40 ต้นโดยแต่ละต้นมีลักษณะสูงใหญ่ปลูกกระจายอยู่ทั่วไปแต่เมื่อตำรวจเข้าไปสอบถามกลับไม่พบว่าใครเป็นเจ้าของทางที่ต้นกระท่อมเหล่านี้ปลูกอยู่ในเขตบ้านของพวกเขาสุดท้ายตำรวจจึงตัดสินใจประสานเจ้าหน้าที่เขตสะพานสูง ขอกำลังเจ้าหน้าที่เขตเพื่อช่วยกันตัดต้นกระท่อมทั้งหมดท่ามกลางความไม่พอใจของชาวบ้านที่เห็นว่าต้นกระท่อมเหล่านี้ล้วนแต่เป็นยาสมุนไพรที่พวกเขาใช้กินเพื่อรักษาโรคไม่ได้นำมาเป็นยาเสพติดอย่างที่ตำรวจได้รับข้อมูล
กินแก้โรคเบาหวานแล้วก็แก้ปวดเมื่อยคนแก่ๆส่วนมากจะกินพวกคนอายุเยอะๆนะครับ
นะฮะ
ครับ
กินมานานหรือยังครับ
นานแล้วครับหลายปีนะครับ
นะฮะ กินทีนึงกินกี่ใบ
ก็กินใบหนึ่งก็กินน้ำร้อนคาราบาวอะไรเงี้ย
ก็คือกินเป็นแบบว่าเป็นยาใช่ไหมครับลุง
ครับครับครับแต่เบาหวานก็มีนะครับแล้วก็ไปกินกันนะแก้เบาหวาน
นะครับ รู้ไหม สรรพคุณของใบกระท่อมที่เรากินขณะที่ตำรวจบอกว่าจากข้อมูลที่ได้รับแจ้งพบว่าชุมชนแห่งนี้มีกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดที่นำใบกระท่อมส่งขายให้กับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างโดยจะขายใบกระท่อมใบละ 3-5 บาทต่อ 1 ใบเพื่อส่งขายไปทำยาเสพติดประเภท4 คูณ 100แล้วส่งต่อไปให้กับเครือข่ายในพื้นที่ภาคใต้โดยหลังจากนี้จะสืบสวนหาเจ้าของต้นกระท่อมทั้งหมดพร้อมกับฝากเตือนประชาชนทั่วไปที่มีต้นกระท่อมอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นการปลูกหรือขึ้นมาเองโดยธรรมชาติให้ทำลายต้นกระท่อมทิ้งเพราะว่าต้นกระท่อมคือยาเสพติดประเภทที่ 5 เช่นเดียวกับกัญชาซึ่งใครมีไว้ครอบครองจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทันที
ครับแต่ประชาชนแถวนี้นะครับแจ้งไปว่ามีวินมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้าออกเพื่อซื้อพืชกระท่อมเอาไปทำ4 คูณ 100แล้วไปให้เด็กไปเสพนะครับก็จากการส่งเจ้าหน้าที่มาดูก็พบว่ามีพืชกระท่อมครั้งแรกเราคิดว่ามีประมาณ10 กว่าต้นแต่เข้ามาดูจริงๆประมาณ40 กว่าต้นนะครับตอนนี้ตัดทำลายไปแล้ว30 ต้นนะครับกำลังดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ เท่าที่เห็นก็เป็นพืชที่ยืนต้นมานานนะครับ อายุหลายหลายปีนะครับประมาณ10 ปีนะครับก็จะได้ตัดทำลายให้หมดนะครับแล้วก็ ทางการสืบสวนต่อไปถ้าสืบสวนถึงใครก็จะได้ดำเนินการทางด้านกฎหมายต่อไป
จากข้อมูลพบว่าใบกระท่อมที่ได้ถูกนำไปผสมกับยาแก้ไอน้ำโคล่าเพื่อผลิตเป็นยาเสพติดประเภท4คูณร้อยจะนิยมมากโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นโดยเฉพาะในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะมีราคาถูกและเมื่อดื่มแล้วจะทำให้มีอาการเมาคล้ายกับการดื่มเหล้า แต่ที่ร้ายแรงกว่านั้นได้มีวัยรุ่นบางกลุ่มได้นำยานอนหลับและยากดประสาทผสมกับ4คูณร้อยทำให้ฤทธิ์ของ4คูณร้อยแรงขึ้นอีกหลายเท่าตัวและมีฤทธิ์ไม่ต่างจากการเสพยาไอซ์ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดพบว่าในย่านหัวหมากมีการลักลอบทำ4คูณร้อยมากที่สุดซึ่งส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นนักเรียนนักศึกษาทั้งสิ้น กนกพลธรถ่ายภาพธนิตโคสาจินกร GNN 24 รายงาน